เมนูอีกรายการหนึ่งมีเมนูของเจเขาเรียกว่าผัดโง่ก๊วยเจใช่ไหมฮะถ้าเป็นอาหารจีนโง่ก๊วยแปลว่า พวกนัดต่างๆ5ชนิด ใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่เรามี ปกติแล้วคนจีนกินในภัตตาคารจะมี กุ้งผัดโง่ก๊วยหรือหมูไก่ก็ได้ผัดโง่ก๊วยแต่นี่ผมแสดงให้เห็นว่านี่คือปลาหมึกเจนะครับเป็นของเจทำมาจาก แป้งนะฮะนี่คือหมูแดงเจนี่คือไก่เจเป็ดเจ นี่ปลาหมึกนะวันนี้ผมจะทำปลาหมึกผัดโง่ก๊วยเจนะฮะซึ่งท่านจะเห็นอยู่แล้วว่านี่คือเกาลักนะครับนี่คือพุทราจีนนี่คือแปะก๊วยเห็ดหอมแล้วก็มีแห้วแล้วตามด้วยมีพริกตุ้ม นะฮะสีเขียวมีพริกชี้ฟ้าเล็กน้อย แล้วก็นี่คือใบคะน้าอาหารฝอยๆแล้วน้ำมันร้อนๆเราก็ไปทอดอีกทีหนึ่งฮะ เสร็จแล้วเราก็เอามาตกแต่งมันนี่ไปนะฮะ ขั้นตอนคงไม่มีอะไรมากนะฮะเพราะว่าการทำอาหารเจนี่มีความจำกัดแต่เราต้องให้ความอร่อย ลองใส่น้ำมันก่อนนะครับ ขณะที่เราใส่น้ำมันเนี่ยฮะ วัตถุดิบต่างๆนี่ให้ลวกก่อนนะครับ พอลวกเสร็จปั๊บเราก็พักไว้นะครับ ปลาหมึกเหมือนกันปลาหมึกผมอยากจะให้ลวกน้ำมันร้อนๆนะครับนี่นะฮะน้ำมันร้อนๆลวกนี่นะฮะ ลวกน้ำมันร้อนๆแล้วมันจะมีความอร่อยขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อเสร็จแล้วเราก็กระทะร้อนใส่ตั้งฉ่ายนะฮะแทนกระเทียม ใส่ตั้งฉ่ายปุ๊บเนี่ยเราก็คงต้องใส่ปลาหมึกที่เราทอดแล้วนะฮะ ผัดให้เข้ากัน ขณะที่เราผัดให้เข้ากันเนี่ยเราก็ใส่เนี่ย พวก ต่างๆที่เราลวกไว้นะครับนะฮะ ลวกเสร็จแล้วเราก็ปรุงนะฮะเกลือ นะครับชูรสเจหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วเจ นะ ผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่น้ำซุปนิดนึง นี่คืออีกเมนูหนึ่ง <coughs> ซึ่งเป็นอาหารเจเป็นอาหารเจแบบฟิวชั่นแบบใหม่ ผมมั่นใจได้ ถ้าท่าน ผู้ชมที่บ้านทำตามที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ จะได้ความอร่อยจะได้ความรสชาติใหม่ๆของอาหารเจซึ่งจะไม่เหมือนที่เรากินทั่วๆไป